หาเบิ่งได้ยากขนาดไหนครับ ใส่ควายไถนานะครับ เห็นแต่สมัยก่อนๆนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ ทั้งเล็มหญ้าทั้ง ไถไปนำนะครับ จักหน่อยก็แมบน้ำนะมัน <laughs> หาเบิ่งได้ยากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมลงคลิปไปเนี่ยมันจะโดนเหลืองหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็โดนเหลืองก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ได้ถ่ายนะครับ ก็ <laughs> สิเลี้ยวได้เทื่อนะครับ ต้องเล็มหญ้าซะก่อนนะครับ จักหน่อยก็ขี้นะครับ ขี้แล้วก็เหี่ยวอย่างนั้นนะครับ เมื่อยเนี่ยก็แมบน้ำนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ ถามเบิ่งเด้อจักหน่อยเด้อ พากันเริ่มจะตื่นผมนะครับ <laughs> ทั้งไถทั้งจมนะครับ <laughs> หาดูได้ยากแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ หอดมาสิแล้ว <laughs> เล่มยาวนะครับ คนจอดดูเยอะมากนะครับ สมัยตะกี้นะครับ เคยไถอยู่นะครับ ทันอยู่นะครับ สำหรับเอาควายไถนา ก็สิแล้วแต่ละไร่ เอ้ย จักเล็มหญ้า จัก ยืนเหี่ยว จักแมบน้ำนะครับ มันก็ใส่หัวของมันนะครับ สำหรับควายนะครับ <laughs> บ่ธรรมดาเลย เบิ่ง เพิ่งไถแล้วนะครับสำหรับไฮ่นี่ เขาเจ้าจอดเบิ่งนะครับ ว่างั้นนะครับ ผมก็เลยบ่ได้แพนกล้องไปนะครับ นี่ต้องเอาดินออกนะครับ เพราะซั้นมันบ่พลิก ไม่ต้องเอาเศษหญ้าออก คันซั้นดินมันบ่พลิกนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม เพิ่งได้จักคอง <laughs> สามคอง <laughs> ค่ำพอดีนะครับสำหรับไฮ่นี่ โอ้ หลายปีแล้วนะครับ ที่บ่เห็นควายไถนานะครับ <laughs> เล็มหญ้าไปเรื่อยเลยครับ <laughs> เข้าท่า <laughs> บรรยากาศเก่าๆ นะครับ หลายๆ ท่านนะครับ อาจจะเคยผ่านจุดนี้มาก่อนนะครับ ใช้ควายไถนะครับ ก่อนสิเป็นรถไถนาเดินตามหรือว่ารถคูโบต้าอีส้มทุกมื้อนี้นะครับ ต้องเอียงเอานะครับเอียงไถเอา <laughs> ควายมันก็เล็มหญ้าไปเรื่อยนะครับ <laughs> เป็นผมตะกี้นะครับไปแส่ตีนะครับ ที่แล้ววันนี้ก็แล่นนะครับ ต้องใจเย็นขนาดไหนนะครับ ถึงจะไถได้นะครับโอ้ ผมนี่บ่ได้แล้วครับใจร้อน นี่ผลงานน้องนะครับเนี่ยน้องควาย <laughs> ทึกใหญ่นะครับ หาชมได้ยากแล้วนะครับสำหรับ การไถนาแบบนี้นะครับ จะมีก็ต้องตั้งแต่ที่ เขาจัดแสดงให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นของจริงนะครับไม่ใช่การจัดแสดงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปกับ ควายตู้ใหญ่นะครับ ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมันกินเนาะ
เล่มไปนำนะพ่อใหญ่ มันเล่มไปนำนะวะ
มันมากินว่าแต่ไหนมันขาทั้งกินมัน
<laughs>
ว่าอย่างนี้
มันแมบน้ำนำไปนำอยู่ครับ
เรื่อยๆเขาด่าตรงนี้
วันนั้นก็เอาคาดไถคาดมาคาดเรือเอาบ่ครับ
ขาดนะปืนก่อนผมนะ
โอ้ มื้อนี้สองไห้ซะก่อนบ่ <laughs> บ่เคยเห็นถึงแหละ
บ่ไทยหลายตัว
บ่ครับ
กำลังกินนกกับมากันนะ
อ๋อ <laughs> เริ่มสนิทแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวค่อยปิดคลิปนะครับอีกสักรอบก่อนนะครับ กำลังมัน อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะหาคลิปแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตะกี้นี่ คำมานะครับไถนาหดกับพ่อใหญ่นะครับ เสือควายพันขานะครับ <laughs> ควายแลนที่หายเลย <laughs> ทึกใหญ่
ไม่ใช่แกง ผมมันแหละเลย
<laughs> ตั้งแต่ต้องจมไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไป ควายตู้ใหญ่นะครับควายตู้ใหญ่ควายตึกใหญ่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับสวัสดีนะครับ